เป็นศัตรูใน movie แรกมันโดนโอเมกามอนปราบมันก็เลยต้องมีร่างที่มาปราบโอเมกามอนเพื่อที่จะโดนอีกตัวหนึ่งของพระเอกปราบ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ The Enemy ในวันนี้ศัตรูคือเดียโบโลมอนกับอาร์มาเกมอนจากเรื่อง Digimon Adventure โดยก็จะเป็น movie สองอันนะครับ movie ที่หนึ่งก็ของภาคแรกอย่าง Our War Game นะครับแล้วก็ movie ที่สองการล้างแค้นของเดียโบโลมอนครับซึ่งบทบาทของพวกมันค่อนข้างเรียบง่ายนะครับผมก็จะพยายามเอาเรื่องราวที่เป็นสลักของที่มันปรากฏตัวขึ้นมาเป็นศัตรูกับพวกไทจิพวกไดซุเกะใน movie ทั้งสองภาคนี้มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังซึ่งคลิปนี้ก็อาจจะไม่ใช่การสปอย movie ซะทีเดียวนะครับจะโฟกัสไปที่ตัวร้ายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยประเด็นอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องผมก็ตัดทิ้งไปทั้งหมดทั้งมวลเลยนะถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเราก็มาดูของเดียโบโลมอนกันก่อนครับว่าเขามาเป็นศัตรูได้อย่างไรนะซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่า movie ทั้งสองภาคนี้ถ้าไปเจาะไทม์ไลน์ดีๆแล้วมันเป็นการจบของอนิเมะทั้งสองภาคนะอย่างของการเจอกับเดียโบโลมอนนะครับมันเป็นการเจอในปี สองพัน ของตามเนื้อเรื่องครับซึ่งช่วงที่พวกไทจิไปผจญภัยในอนิเมะมันก็เป็นปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า อะเนาะหลังจากปราบอโพคาลิมอนเสร็จแล้วอ่ะก็ผ่านไปประมาณสักเกือบเกือบปีอะไรเงี้ยก็ได้เจอกับเดียโบโรมอนซึ่งเหตุการณ์มันเริ่มจากที่ว่าโคชิโร่เขาสัมผัสได้ว่ามันมีดิจิทามะที่อยู่ใน network นะครับแล้วก็มีการฟักตัวออกมาซึ่งฟักตัวออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นคุรามอนก่อนซึ่งคุรามอนนะครับเป็นดิจิมอนที่ตามการวิจัยของโคชิโร่นะครับมันกินข้อมูลใน network แล้วก็โตเร็วมากครับผมซึ่งการโตของมันเนาะมันก็ค่อยๆมีการวิวัฒนาการจนกลายเป็นดิจิมอนที่ชื่อว่าเครามอนครับเครามอนเนี่ยนับว่าเป็นดิจิมอนร่างเจริญวัยนะครับและทีนี้เนี่ยมันก็ค่อยๆกิน network เข้าไปแล้วก็กำลังจะเติบโตซึ่งอันเนี้ยทิ้งไว้ไม่ดีแน่ใช่ไหมโคชิโร่ตอนนั้นอยู่กับไทจินะครับก็ต้องวางแผนกันแล้วว่าจะมาจัดการกับไอ้ศัตรูตัวนี้ยังไงดีซึ่งตอนแรกก็คือต้องโหยหาพวกอากูมอนก่อนเลยแหละเนาะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีคุณสมบัติของการเป็นดิจิมอนครับการที่เป็นดิจิมอนก็ต้องใช้ดิจิมอนในการจัดการถ้าทุกคนจำตอนจบของภาค Adventure ได้ก็คือพวกอากูมอนเนี่ยอยู่ที่ Digital World ใช่ไหมแล้วทีนี้พวกไทจิก็อยู่ที่โลกมนุษย์แล้วตอนนั้นน่ะยังไม่ได้พบว่ามีเหตุการณ์การเดินทางไปยัง Digital World ได้ยังไงอะไรเงี้ยนะครับไม่มีเรื่องราวของ Digital Gate ตอนนั้นมันก็เลยไม่มีหนทางเลยว่าจะทำยังไงติดต่ออากูมอนดีซึ่งคุณเกนไนได้ตอบโจทย์ตรงนี้ให้นะครับก็ติดต่อมากับพวกโคชิโร่บอกว่าเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้อากูมอนไปช่วยนะซึ่งตอนแรกพวกไทจิก็อุ่นใจแล้วโอเคทางนั้นดิจิมอนคู่หูพร้อมดิจิไวซ์พวกเราก็มีแล้วเพื่อนๆแล้วเป็นยังไงพร้อมที่จะส่งดิจิมอนคู่หูไปต่อสู้ไหมซึ่งตอนนั้นนะครับมันมีเหตุที่ว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยไม่ค่อยจะว่างกันครับผมซึ่งอย่างที่บอกนะอันนี้อาจจะยังไม่ได้เจาะเนื้อหามากมายครับแต่ว่าคนที่ว่างจริงๆเนี่ยโคชิโร่กับไทจิตอนนั้นล้วนๆเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคู่หูที่มาตอนแรกเพื่อจะต่อกรกับเครามอนก็จะเป็นเทนโทมอนกับอากูมอนครับซึ่งสองตัวนี้เข้าไปปะทะกับเครามอนก็พอไหว กลายเป็นร่างโตเต็มวัยเข้าบี้เลยนะครับผมโดยที่ว่าร่างโตเต็มวัยเอาอยู่ครับแต่ทีนี้เครามอนมันก็ไม่ยอมครับผมจากการที่ว่ามันได้ข้อมูลมาเยอะแยะแล้วมันก็เลยวิวัฒนาการข้ามขั้นสองขั้นกันเลยทีเดียวนะเป็นดิจิมอนที่ชื่อว่าอินเฟอร์มอนครับหลังจากนั้นเนี่ยพวกไทจิก็ต้องใช้ดิจิมอนของตัวเองให้เป็นร่างสมบูรณ์นะครับแล้วก็เข้าต่อกรกับอินเฟอร์มอนอีกทีหนึ่งซึ่งอินเฟอร์มอนก็ตีดิจิมอนคู่หูของไทจิกับโคชิโร่จนคืนร่างเป็นเจริญวัยไปก่อนเลยครับและทีนี้ก็ชัดเจนแล้วแหละว่าไม่น่าจะสู้ได้นะครับทีนี้เนี่ยการต่อสู้ครั้งนั้นต้องบอกว่ามันมีคนที่เฝ้าดูการต่อสู้ซึ่งก็จะเป็นพวกเด็กๆที่อยู่ทั่วโลกนั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไทจิเองก็โอเคต้องวางแผนตั้งตัวกันใหม่แล้วว่าจะจัดการกับไอ้ดิจิมอนร่างสมบูรณ์ที่มันเข้ากลืนกิน network นั้นยังไงดีก็เลยมีการโทรตามเพื่อนอีกรอบหนึ่งนะครับและทีนี้เนี่ยอินเฟอร์มอนที่มันดูจะเก่งกล้ามากขึ้นนะครับมันก็เลยมีการแฮ็ก network อีกทีนึงซึ่งการแฮ็ก network นะครับผมปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนั้นก็กลายเป็นว่าทำให้พวกไทจิเนี่ยไม่สามารถใช้ระบบการติดต่อผ่านโทรศัพท์ได้นะครับอ้าวพอติดต่อผ่านโทรศัพท์ไม่ได้ปุ๊บทำยังไงดีจนหาหนทางได้นะครับได้ข้อความจากยามาโตะที่ก็ติดต่อมาว่ามันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นหรือเปล่าและสุดท้ายสามารถติดต่อกับยามาโตะได้จนรีบบอกให้ยามาโตะเนี่ยไปหาคอมมาหาคอมมาเสร็จปุ๊บจะได้ส่งกาบูมอนเข้าไปช่วยจัดการกับไอ้ดิจิมอนตัวนั้นอีกทีนึงซิซึ่งทีนี้หาคอมจนได้ครับมีตัวประกอบใจดีใจดีนะครับที่ให้ยืมคอมนะตอนนั้นมาซึ่งยามาโตะกับทาเครุเนี่ยเขาไปเที่ยวอยู่พอดีนะแล้วทีนี้จะหาคอมจากที่ไหนว่าตอนนั้นรู้สึกว่าจะไปเที่ยวเกาะด้วยใช่ไหมแล้วพอหาคอมเจอได้ปุ๊บเอาเอาปาตามอนกับกาบูมอนเข้าไปสมทบซิแล้วทีนี้ก็ต้องรีบจัดการมันเลยนะครับด้วยการที่ว่ายามาโตะกับไทจิเนี่ยจะให้ดิจิมอนของตัวเองกลายเป็นร่างสุดยอดแล้วก็เข้าต่อกรครับซึ่งระหว่างที่จะเป็นร่างสุดยอดเข้าต่อกรนั้นนะครับอินเฟอร์มอนมันก็แปลงร่างอีกทีหนึ่งนะครับกลายเป็นเดียโบโรมอนแล้วนะจ๊ะตัวเธออ่ะซึ่งอันนี้ก็คือเป็นศัตรูประจำคลิปนี้นะครับกว่าจะมาเนาะถือว่าใช้เวลาพอสมควรแต่ก็ต้องมีที่มาที่ไปแหละว่ามันมายังไงใช่ไหมซึ่งตอนที่เดียโบโรมอนโผล่มานะครับมันสกัดปาตามอนกับเทนโทมอนก่อนครับผมโจมตีโผล่เข้าไปสองตัวนั้นก็ยังสู้ไม่ไหวนะครับแล้วทีนี้ระหว่างสองคนนั้นสู้ไม่ไหวปุ๊บวอลเกรมอนกับเมทัลการูรูมอนก็ต้องเข้าปะทะครับผมซึ่งระหว่างที่ปะทะกันดุเดือดนะครับผมนี่ยังชอบเลยไอ้ฉากเนี้ยคือโคชิโร่เนี่ยระหว่างแบบมีการเคลียร์เรื่องราวของการต่อสู้กับไอ้ดิจิมอนใน network ตัวนี้ใช่ไหมครับเขากินชาอู่หลงเยอะเกินไปครับผมและทีนี้ระหว่างการต่อสู้กับเดียโบโรมอนโคชิโร่ปวดฉี่ซะก่อนครับผมขอไปห้องน้ำใช่ไหมและไทจิตอนนั้นเห็นวอลเกรมอนแบบสู้เต็มที่ตัวเองก็เชียร์เต็มที่แม่งคอม hang ครับผมคือเหมือนเชียร์ไปเขย่าคอมไปครับเออตอนนั้นอยู่หน้าคอมใช่ไหมแล้วทีนี้วอลเกรมอนก็ลอยเท้งเต้งเลยครับผมเหมือนหยุดการเคลื่อนที่ใช่ไหมยามาโตะก็หัวเสียเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไทจิมึงทำอะไรวะวอลเกรมอนหยุดการเคลื่อนไหวไปแล้วแล้วพอโคชิโร่มาแก้คอมปุ๊บนะครับก็กลับเข้าสู่สถานการณ์ที่ว่าเห็นการต่อสู้และทีนี้การต่อสู้คือมันย่ำแย่แล้วครับผมตอนนี้คือทั้งวอลเกรมอนแล้วก็เมทัลการูรูมอนเอาไม่อยู่นะแล้วทีนี้ไอเดียโบโรมอนนะครับมันก็ได้มีการก๊อปปี้ตัวเองขึ้นมาครับผมก๊อปปี้ตัวเองก็คือกลายเป็นสองเป็นสี่ก็คือทวีคูณไปเรื่อยๆใช่ไหมมันก็มีประโยคที่เด้งขึ้นมาใน network นะครับผมบอกว่าใครที่มีนาฬิกาอยู่ไหมเห็นไทม์ไลน์นับย้อนหลังนี้หรือเปล่าซึ่งเป็นการนับเขาดาวสิบนาทีนะครับสิบนาทีนั่นคืออะไร โคชิโร่สืบค้นข้อมูลไปครับว่าไอการที่ว่าเดียโบโลมอนตั้งแต่เป็นร่างที่เป็นฟักออกจากไข่มาแล้วเนี่ยการที่มันกลืนกิน network ไปเรื่อยๆเหมือนกับว่ามันต้องการสร้างความปั่นป่วนให้กับ network นะครับซึ่งสิ่งที่มันทำก็คือการไปบังคับให้มีการยิง missile จากทั่วโลกมาครับผมซึ่ง missile ที่มีการยิงออกมาคือ ยี่สิบสาม ลูกครับผมและทีนี้เนี่ยไอ้สิบนาทีที่เป็นเขาดาวมันคือการนับถอยหลังว่า missile จะติดระเบิดเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้เหตุการณ์คือบรรลัยจักรเลยถ้าเกิดว่าไม่สามารถจัดการกับเดียโบโลมอนได้ก็ไม่สามารถหยุด missile ได้ทั่วโลกก็อาจจะบึมบัมบึมบัมกันเลยทีเดียวเชียวนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพวกเด็กๆทั่วโลกนะครับพวกเด็กทั่วไปเลยนะไม่ใช่เป็นเด็กที่ถูกเลือกเขาก็ได้มีการส่งเมลมาขอให้คนที่กำลังสู้กับไอเดียโบโลมอนนั้นน่ะมันทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิไม่งั้นไม่งั้นก็อาจจะเกิดอันตรายขึ้นกับโลกของเรานะอะไรงี้ซึ่งดิจิมอนสองร่างสุดยอดของพระเอกเราก็เอาไม่อยู่แล้วนะครับก็ต้องต่อสู้กันไปเรื่อยๆและทีนี้ระหว่างการต่อสู้ก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งซึ่งเหมือนเป็นเกมจริงๆนะก็คือการที่ว่าพวกเด็กๆมีการส่งเมลมาหาโคชิโร่อย่างมหาศาลเลยใช่ไหมครับแล้วทีนี้ไอเมลที่ส่งมานั้นน่ะเหมือนกับว่า network มันทำงานหนักเกินไปและทีนี้เมลก็เลยทำให้การเคลื่อนไหวของวอร์เกรมอนกับเมทัลการูมอนเนี่ยค่อยๆ lag ลงไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเขาเข้าใจคำว่า lag เนาะคือเหมือนกับว่าเราเล่นเกมไปแล้วเหมือนเกมมันกระตุกกระตุกมีความช้ามีความหน่วงอะไรแบบนี้นะครับซึ่งแม่งเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นกับวอร์เกรมอนกับเมทัลการูมอนครับผมและทีนี้ก็หยุดส่งก่อนโว้ยนะแล้วไทจิกับยามาโตะก็ต้องรีบมุดเข้าไปใน network เพื่อที่จะให้กำลังใจวอร์เกรมอนกับเมทัลการูมอนอย่างใกล้ชิดเลยครับผมและทีนี้กลายเป็นว่าพลังเมลที่พวกเด็กๆส่งมานั้นนะครับมันกลายเป็นแรงปรารถนาที่จะทำให้พวกฝั่งพระเอกนั้นเอาชนะได้ตรงนี้แหละครับก็ถือกำเนิดเป็นโอเมกามอนขึ้นมานะครับซึ่งโอเมกามอนอันนี้ถือว่ามาครั้งแรกเลยเนาะแล้วก็สามารถใช้พลังของเขานั้นในการกวาดพวกแบบเดียโบโลมอนเรียบเลยครับซึ่งตอนนั้นเดียโบโลมอนจำนวนเป็นหมื่นเลยนะเออโอเมกามอนสามารถจัดการได้ในพริบตาแบบนั้นจนเหลือแค่ตัวสุดท้ายตัวเดียวแล้วและทีนี้นะครับก็เหลือนาทีเดียวด้วยนะที่ missile มันจะจุดระเบิดซึ่งตอนนั้นมันเหลือตัวเดียวและทีนี้มันก็พยายามที่จะหลบหนีนะครับแล้วโอเมกามอนก็ตามหาตัวมันไม่ค่อยจะเจอด้วยนะแล้วโคชิโร่ก็เลยบอกว่าอืมถ้าอย่างนั้นแล้วก็อ๋อไอเรื่องที่ว่าอีเมลทำให้การเคลื่อนที่ของดิจิมอนมันช้าลงใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโคชิโร่ก็เลยทำการ forward อีเมลนะครับไปให้กับตัวที่อยู่ใน network ตอนนั้นอย่างเดียโบโลมอนแทนครับผมอ่ะกลายเป็นว่าเดียโบโลมอนเหมือนรับเมลจำนวนมหาศาลใช่ไหมทำให้การเคลื่อนที่ของมันช้าลงทำให้โอเมกามอนนั้นสามารถจัดการกับเดียโบโลมอนลงได้ครับซึ่งตอนแรกเนี่ยคิดว่าจัดการไม่ทันแล้วนะแต่ว่าเวลามันเหลือเป็นเสี้ยววินาทีครับผม missile ก็เลยจะไม่ระเบิดนะครับและเราก็จะได้เห็นว่ามี missile ที่แบบตกลงมาในแม่น้ำด้วยแล้วก็ไม่ระเบิดเป็นเพราะว่าพวกไทจินั้นสามารถจัดการกับเดียโบโลมอนได้ก่อนครับอ่ะก็เป็น step การโชว์เทพของโอเมกามอนใน movie นี้ไปนั่นเองครับและทีนี้มันก็มีการล้างแค้นจากตัวเดียโบโลมอนนะครับซึ่งมันเป็น movie ของภาค Zero Two นะซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์หลังจากไอ้นั้นเหมือนกันครับผมหลังจากที่จัดการกับ Last Boss อย่างเบเรียลแวมเดมอนไปได้เนาะแล้วการเปิด movie มันก็คือการที่ว่าพวกโคชิโร่เรียกประชุมพวกเด็กๆที่ถูกเลือกทั้งหลายเลยว่าตอนนั้นใครว่างมาคุยกันหน่อยซิตอนนี้มันมีปัญหาเกิดขึ้นในโลก network แล้ว ก็ได้ข้อความมาตั้งแต่แรกเลยครับผมว่าน่าจะเป็นฝีมือของเดียโบโรมอนนะเดียโบโรมอนออกมาอาละวาดใน network อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตอนนั้นเป็นเหตุการณ์ปี สองพันสอง เนาะซึ่งตัวของเดียโบโรมอนก็เหมือนกับว่ามีเวลา สอง ปีเนาะในการที่จะเก็บตัวอยู่ใน network เพื่อที่จะทำการล้างแค้นครั้งนี้ครับแล้วทีนี้พอรู้ว่าเป็นฝีมือของเดียโบโรมอนปุ๊บคราวนี้ก็คงต้องถอนรากถอนโคนกันแล้วแหละนะใช้ตัวเดิมเลยคือโอเมกามอนนั่นเองครับในการที่จะเข้าไปใน network เพื่อจัดการกับมันและทีนี้เดียโบโรมอนมันมีแผนอะไรบางอย่างอีกอย่างหนึ่งที่ดูแปลกๆนะคือการที่ว่ามันจะทำการแฮ็ก network เข้าไปในโทรศัพท์มือถือของมนุษย์ทั่วโลกเลยครับซึ่งมือถือใดก็ตามที่ตกเป็นเป้าของเดียโบโรมอนปุ๊บเนี่ยมันจะมีอีเมลส่งไปแล้วพอกดรับอีเมลปุ๊บจะเกิดเป็นคุรามอนที่ออกมาในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับอ่าและทีนี้มีทั้งผู้ใหญ่เด็กเล็กแดงคนแก่อะไรพวกนี้เขาก็มีการรับเมลแบบนี้โดยงงๆนะครับอารมณ์ประมาณเหมือนในบ้านเราตอนนี้อีเมลที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่มากดเข้าลิงก์นี้กดเข้าลิงก์นู้นสิอะไรเงี้ยนะครับคือแบบตอนนั้นก็คือน่าจะมีอีเมลส่งมาในมือถืออย่างเงี้ยเนาะแล้วก็รับเมลนู่นรับเมลนี่คือที่จริงถ้ามองในมุมบ้านเราเนี่ยไออีเมลของคนญี่ปุ่นที่รับผ่านมือถือมันคือ เอส เอ็ม เอส ครับผมอ่ะแล้วทีนี้ในของบริบทคนญี่ปุ่นแบบนี้แหละครับรับอีเมลมาเสร็จปุ๊บมันก็มีคุรามอนปรากฏตัวขึ้นมาใช่ไหมครับตรงนี้โคชิโร่ก็เลยขอให้เคนกับไดสุเกะเนี่ยแบ่งหน้าที่กันไปก็คือไปเก็บพวกคุรามอนที่หลุดออกมาจากมือถือของคนเหล่านั้นซิแล้วก็เอามาเก็บตัวไว้ที่ของฝั่งโคชิโร่เพื่อที่จะส่งไปจัดการต่อในโลก network อีกทีนึงและขอให้เลี่ยงการต่อสู้ด้วยเพราะว่าไม่แน่ว่าการต่อสู้อาจจะทำให้มันวิวัฒนาการก็ได้ซึ่งเคนกับไดสุเกะก็ทำหน้าที่ตรงนี้อย่างเคร่งครัดนะครับก็ตามเก็บคุรามอนมาอย่างดีเลยทีเดียวเชียวและทีนี้ของไทจิกับยามาโตะที่เข้าไปใน network เนาะตอนแรกก็คือไปเจอกับเดียโบโรมอนและแล้วก็ต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาจนทาเกรุกับฮิคาริก็ได้เข้ามา support อีกทีหนึ่งนะครับโดยการต่อสู้ครั้งนั้นก็คือสามารถจัดการกับเดียโบโรมอนที่อยู่ใน network ได้เนาะแต่ว่าตรงเนี้ยอยู่ในแผนของเดียโบโรมอนอยู่แล้วครับผมคือมันน่าจะต้องการลากโอเมกามอนเข้ามาในที่นี้แล้วทีนี้เนี่ยพอเดียโบโรมอนตายใช่ไหมครับมันก็ส่งต่อพลังต่อไปให้กับคุรามอนจำนวนมหาศาลที่อยู่ใน network แล้วก็ปรากฏตัวขึ้นมาในโลกผมว่าน่าจะเป็นหมื่นเป็นแสนตัวครับเออคือปรากฏตัวขึ้นมาเยอะมากและทีนี้ระหว่างที่คุรามอนมีการปรากฏตัวขึ้นมาจากตรงนั้นนะครับในส่วนของมิติ network ที่พวกโอเมกามอนบุกเข้าไปเนี่ยมันก็เหมือนถูกปิดลงนะครับก็คือทำให้พวกไทจิกับยามาโตะตอนแรกไม่สามารถที่จะออกมาจากมิตินั้นได้นะแล้วทีนี้พวกคุรามอนมันก็ไปรวมตัวกันอยู่ที่อ่าวโตเกียวครับซึ่งจำนวนมหาศาลของพวกคุรามอนเนาะทำให้ไดสุเกะกับเคนนั้นพรากจากดิจิมอนคู่หูของตัวเองไปครับก็พลัดหลงกันไปเนาะก็ขอให้ไปสมทบกันที่อ่าวโตเกียวก็แล้วกันเพราะยังไงก็ตามแล้วเนี่ยคุรามอนมันน่าจะต้องการไปทำอะไรที่นู่นสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นมันก็ทำจริงๆครับผมคุรามอนจำนวนมหาศาลนั้นนะครับไปรวมที่อ่าวโตเกียวแล้วก็รวมเป็นไข่ซึ่งตอนนี้ไข่กำลังจะฟักตัวใช่ไหมแล้วเคนกับไดสุเกะก็ต้องรีบไปนะครับจนไข่ฟักตัวออกมาจนได้กลายเป็นดิจิมอนที่มีชื่อว่าอาร์มาเกมอนครับซึ่งอาร์มาเกมอนนะครับบอกไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นดิจิมอนระดับ Ultra นะครับก็คือเหมือนกับเป็นร่างที่เกินร่างสุดยอดไปอีกทีนึงคือถ้าตามลำดับขั้นเลยอ่ะเป็นร่างวิวัฒนาการของเดียโบโรมอนครับและเมื่ออาร์มาเกมอนปรากฏตัวขึ้นมาที่อ่าวโตเกียวนั้นนะครับข้อมูลของมันก็ใหญ่เกินไปเนาะโคชิโร่บอกว่าไม่สามารถส่งมันกลับเข้า network ได้ทั้งอย่างนี้แน่นอนต้องจัดการให้มันสลายตัวก่อนอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ไทจิกับยามาโตะก็กลับมาพอดีครับผมอ่ะกว่าจะหลุดออกมาจากโลกมิติได้ใช่ไหม แล้วพอมาเจอกับอาร์มาเกมอนปุ๊บก็ต้องเข้าต่อสู้กันครับผมซึ่งตอนเป็นเดียโบโลมอนเป็นหมื่นตัวนะยังสามารถจัดการได้ด้วยโอเมกามอนเลยเนาะแต่ว่าคราวนี้ไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับพยายามโจมตีก็แล้วนะครับแต่ว่าโดนท่า Ultimate Flare ของอาร์มาเกมอนโจมตีเข้าไปโอเมกามอนแขนหลุดเลยครับแล้วพอโอเมกามอนแขนหลุดเสร็จปุ๊บพระเอกภาคหนึ่งไปแล้วพระเอกภาคสองต้องมาครับคือ Imperial Dramon ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วนะครับผมเคนกาเดซุเกะมาสมทบได้ทันมาสมทบได้พอดีนะ Imperial Dramon เป็น Fighter Mode เข้าปะทะกับอาร์มาเกมอนเลยครับซึ่งถ้าเอาสเกลพลังแล้วโอเมกามอนยังทำอะไรอาร์มาเกมอนไม่ได้เลย Imperial Dramon ก็ไม่น่าจะไหวใช่ไหมแล้วสู้ไปสู้มาก็เกือบจะแพ้เหมือนกันครับ step เดียวกันเป๊ะเลยครับคือโดน Ultimate Flare ของอาร์มาเกมอนโจมตีเข้าไปจน Imperial Dramon ก็เกือบร่วงไปแล้วนะแต่ทีนี้มันก็มีพวกเด็กๆที่ดูการต่อสู้นะตรงนั้นนะครับก็คือส่งกำลังใจส่งแรงใจว่าพวกเราจะต้องชนะให้ได้เลยนะแล้วทีนี้พลังของโอเมกามอนที่น่าจะหมดไปแล้วเนาะเขาก็มารวมเป็นพลังให้กับ Imperial Dramon เกิดเป็น Imperial Dramon Paladin Mode ครับซึ่ง Imperial Dramon Paladin Mode ก็แหมตัวเทพมาทั้งทีเนาะก็ใช้ Omega Blade ซัดเข้าไปที่อาร์มาเกมอนจนอาร์มาเกมอนใช้คำว่าตัวแตกได้เลยครับเออก็คือสลายไปปุ๊บเนาะแต่ทีนี้มันยังมีพวกแบบคุรามอนที่กระจัดกระจายออกมาจากตัวตนของอาร์มาเกมอนอยู่และทีนี้ถ้าเกิดว่ายังไงแล้วมันอาจจะคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้และอิโอริที่อยู่ตรงใกล้ๆบริเวณนั้นพอดีก็เกิดไอเดียเลยว่าถ้าให้ทุกคนใช้มือถือในการที่จะเก็บกักตัวคุรามอนไว้ไม่ให้มันกระจายตัวออกไปนอกบริเวณเนี้ยก็น่าจะทำให้ส่งมันกลับไปยังโลก Network ได้แบบไม่ให้มันกลับมานะและทีนี้อิโอริก็ให้ทุกคนส่งพลังแสงจากมือถือเนี่ยไปที่โอเมก้าเบลดอีกทีนึงเนาะเพื่อที่จะผนึกคุรามอนตามวิธีการที่อธิบายไว้เมื่อกี้นะครับและทีนี้ก็สำเร็จด้วยทำให้พวกคุรามอนนั้นสลายหายไปจนหมดเกลี้ยงเลยครับผมก็เป็นการปิดฉากบอสระดับร่าง Ultra อย่างอาร์มาเกมอนตัวนี้นี่เองครับผมและเนื้อเรื่องของ movie นี้ก็จบลงไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นบทบาทของเดียโบโลมอนแล้วก็การกลับมาล้างแค้นและวิวัฒนาการไปถึงขั้นเป็นอาร์มาเกมอนนั่นเองครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมซึ่ง movie สองอันนี้ก็ถือว่าเป็น movie เก่าพอสมควรนะครับถ้าเกิดว่าเป็น movie อันที่หนึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าหาดูได้ที่ไหนนะที่ถูกลิขสิทธิ์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น movie ของอันที่สองเนี่ยการล้างแค้นของเดียโบโลมอนท่านผู้ชมไปหาดูในบิลิบิลิได้นะครับอันนี้ก็มีอยู่นะและทีนี้ในส่วนของบทบาทมันผมก็รอคอมเมนต์ท่านผู้ชมนะครับว่าจะมีอะไรมาคอมเมนต์สนุกสนานพูดคุยกันบ้างสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ